สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ รับบทคุณสามค่ะ จาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะเบกกี้ยองชองนะคะรับบทมอนจาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
เป็นไงคะตื่นเต้นไหมกำลังจะได้ดู EP แรกแล้ว
ตื่นเต้
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานซืนตื่นเต้นแบบ
น
สุด
เตรียมตัวอะไรกันมาบ้าง
ๆ หนูเตรียมตาด้วย
เตรียมตา
พร้อม พร้อมรับชมแบบเต็มแบบเฮ
เตรียมตาเตรียมเสียงพร้อมกรี๊ด
พร้อมกรี๊ดสุด
แล้วความพิเศษคือได้ดูกับแฟนๆต่างหาก
ใช่ค่ะ
ๆอู้ตื่นเต้นอ่ะแบบอยากให้เขาเห็นเอ้ยเราก็ได้เห็นพร้อมกันกับเขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้ดูเลยว่า EP 1ของเราจะเป็นยังไงบ้างและ EP เราต่อไปด้วย <laughs> เราก็เลยโอเคในที่สุดเราก็จะได้มาเห็นด้วยกัน
เราจะได้ดูพร้อมกันครั้งแรก
น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกันว่าแบบว้าวเย่ finally ทำได้แล้ว
จะมีกิจกรรมอะไรพิเศษ
อ๋อวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็น
มีเยอะเลยค่ะ
fansign hi-touch แล้วก็ photo group แล้วก็ที่สำคัญจะมีโชว์พิเศษจากพวกเรานักแสดงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นแบบงานใหญ่งานแรกเลยที่ได้ใกล้ชิดกับแฟนๆขนาดนี้
งานไม่ใหญ่งานเล็กๆค่ะ
งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่
<laughs> งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็ก
ตื่นเต้นไหมจะได้แบบใกล้ชิดกับแฟนๆ interact กันอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยตื่นเต้นค่ะ
ๆโอ้ยตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆค่ะเกือบ500-600คนก็
โห
ใช่ก็เดี๋ยว รอ รอดูว่าแฟนๆเขาจะแต่งตัวอะไรมาหาเราบ้างแล้วก็
เห็นแล้วบางชุดโอ้โห
จะมีมุกอะไรมาจีบเราบ้างใช่ไหมน้องเบค
อืม
เตรียมแบบใส่มุกกับแฟนๆยัง
อืม
เตรียมแล้วหนูเต็มเลยเต็มเตรียมมาพร้อมเจอเลย
หนูขอใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง
แล้วแบบนี้เตรียมรับความ mass ของคู่เราหรือยัง
อุ๊ย
กำลังจะเป็นคนดัง
เฮ้ยอย่ามาหลาย
แตกอะไรอย่างเงี้ย
อู้หนูถ้ามีโอกาสนั้นก็อยากเป็นเหมือนกันนะคะ
ว้า วันนั้นส่งอะไรให้หนู
เตรียมรับมือเป็นคนดัง เพราะว่าครอบครัวเราเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเริ่มแบบเริ่ม่มีคนสนใจเรามากขึ้นแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่
ใช
คอยแบบ ติดตามเราคอย
ติดตามมาตั้งแต่แรกๆมาถึงตอนนี้แบบ
ใช่ ใช่
น่ารักมาก
ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับเราเหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบตื่นเต้นกันมากๆให้กำลังใจอะไรกันไปบ้างคะวันนี้
มีแต่กินข้าวยังกินน้ำหรือยัง เดี๋ยวจะไม่ไหวนะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น feel นี้มากกว่าสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆสู้ๆ
วันนี้อยู่ด้วยกันยาวๆก็ อืมอืม แบบฮึบจะเป็นอย่างเงี้ยกัน
สู้
แล้วก็อ่ะ spoil แฟนๆหน่อย EP แรกจะได้ดูอะไรกันบ้าง
EP แรกก็ที่จะได้เห็นก็คือจะเป็นการแนะนำตัวละคร
ค่ะ
จะเป็น part ของม่อนที่จะพาไปเจอเรื่องราวของเขาว่าแบบจะมาเจอคุณสามยังไงคุณสามมีครอบครัวแบบไหนน้องม่อนมีครอบครัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพื่อนแบบไหน
จะเป็น part ของการแบบจะไม่ได้มีเส้นเรื่องเยอะมากจะรู้แค่แบบว่าโอเคตัวละครแต่ละตัวละครเป็นยังไงประมาณนี้ก็จะต้อง รอติดตามว่าแต่ละ EP จะเป็นใช่
มันจะเป็นยังไงคะ
ถือว่าเริ่มแล้วเนอะ
เริ่มแล้วเป็น
แต่อันนี้น่าจะสีชมพูที่สุดไหม
ใช่เป็นการเริ่มต้นที่ดี
<laughs> ที่สุด
ใช่
ฝากแฟนๆให้ติดตามต่อไปจนจบเลย
อ่าได้ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละคร อยากให้รับชมว่า ตัวละครแต่ละตัวละครจะเป็นยังไง เส้นเรื่องของเราจะเป็นยังไง อยากบอกว่าครบรสจริงๆค่ะ ต้องรอติดตามนะคะ GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ค่ะ วันนี้ที่ช่อง3
ใช่ กด 33
ตอน5 ทุ่มนะคะ แล้วก็ดูย้อนหลัง
มี uncut ใช่ค่ะ มีแบบเวอร์ uncut ย้อนหลังในที่ Idol Factory YouTube นะคะ
อ่าได้ค่ะ Today Gap the series wait, especially they'll be at 7 p.m. We can watch together, but there will only be two breaks, so don't forget to watch the full version at midnight at YouTube Idol Factory. There'll be subtitles as well, so don't worry. Thank you.
บ๊ายบายค่ะ